ค่ะ ก็สวัสดีกันยามเย็นนะคะ แสงจะจ้านิดนึงนะคะ คุณพ่อก็พาสาวๆของเรามาทานน้ำนะคะ วันนี้ถือห่วงมาด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> คุณพ่อก็เพิ่งเลิกงานมานะคะ พาสาวๆของเรานะคะ มาทานน้ำกันนะคะ นาตยาไปกินดอกไม้ทำไมลูก มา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  ไป เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะคะ ค่ะ เราก็มาถึงที่อาบน้ำกันแล้วนะคะ ที่ประจำนะคะ ช่วงเย็นๆวันนี้คุณพ่อก็พามานะคะ เลิกงานแล้วคุณพ่อก็พามาอาบน้ำตรงนี้เลยน้ำแรงมากนะคะ น้ำแรงมากนะคะ นาตยานะคะ ดึงออกมาไว้นะคะ วันนี้ไม่แน่ใจว่านาตยาจะเอาไปเพิ่มหรือเปล่า <laughs> ดูนะคะ ขา ขาเตะยางรถไปด้วยนะคะ นานว่าแล้ว เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ดีกว่า เออ เอา เอา <laughs> เอาเข้าไป <laughs> ริ้วๆแล้วนะคะ ริ้วๆไปหาต้น ต้นข่อยนะคะ ต้นข่อย ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว มุมความสุขของนาตยานะคะ น้ำกินนิดเดียวเอง ไปไหน ไปไหน นาตยาไปไหน มามามา เอาอะไรอ่ะ อ๋อ กินใบข่อยนะคะ ช้างถ้าได้กินกิ่งไม้บ่อยๆ จะสุขภาพแข็งแรงนะคะ แม่วาสนาของเราทานนะคะ พ่อทำไมนาตยากินน้อยจังเลยอ่ะ
ห่วงเล่นครับ
<laughs>
ห่วงเล่น
แม่วาสนา
เขา จะกินใบไม้ครับ
ก็ขอสวัสดีนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ในยามช่วงเย็นของวันนี้นะคะ กับสองสาวของเรานะคะ น้องนาตยาแม่วาสนานะคะ น้ำไหลแรงมาก ตรงที่บ้านไหลไม่ค่อยแรงนะคะ ที่บ้านไหลไม่ค่อยแรง
เสียงกวางครับ เสียงกวางร้อง
เสียงกวางร้อง <laughs> แม่วาสนาฟังเสียงกวางร้อง ทำไม อ๋อ เขาได้กินสับปะรด กินอ้อยมันเป็นน้ำไม่น่าล่ะ กินน้ำน้อย พ่ออาบน้ำตรงนี้หน่อยพ่อ จะไปเลี้ยวไปกินใบข่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะได้พ่อคุณพ่อตัดลงให้แล้วนี่ เลี้ยวๆมากินใบข่อยแล้ว เอ๊ะดีใจอะไร
แม่สายยาง
จะเอาวงไหนไปอีกวันนี้จะเอาวงไหนไปอีก อย่าเอาวงหนักมากนะเวลาแม่เก็บวันนี้เดี๋ยวแม่ต้องให้หนูเก็บเองแล้ว ค่ะเดี๋ยวเราดูกันตอนกลับกันนะคะเดี๋ยวเราดูตอนกลับกันอีกทีนะคะ ค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ จาก ไปหนึ่งนะคะไปหนึ่งกับสามนะคะ วันนี้ได้มาสามห่วงนะคะ ไม่รู้ไปค้นมาจากไหนอีกแล้ว <laughs> รีบรีบแล้วไม่รู้จะรีบไปไหนรีบไปไหน รีบไปไหนพ่อ รีบไปเอาห่วงเหรอ แม่วาสนาของเราตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยนะคะ ไปหนึ่งมาสามนะคะไปหนึ่งมาสาม ไปแล้ว รีบไปแล้ว <laughs> ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยนะคะเราก็ได้ทาง หมากด้วยนะคะหมาก เขาเรียกปาล์มหางกระรอกนะคะ มานะยายมา มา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  รีบรีบรีบโอ้ยวันนี้กระจายยางรถ เยอะมากเลย เดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะคุณพ่อใช้ให้เก็บเลยนะพ่อ เดี๋ยวให้คุณพ่อใช้ให้เก็บนะคะ เก็บเลยเก็บให้กองเลย น้องกวางมาผูกยายหน่อย เดี๋ยวจะให้คุณพ่อใช้ นาตยา เก็บเลยนะคะ วันนี้เล่นยางรถทั้งวันเลยนะคะ กระจายยางรถดูนะคะนาตยายาง อันนี้นี่คือนาตยาเลี้ยงเองนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆดูนะคะ นี่นาตยาเลี้ยงไว้นะคะ เขาก็เลี้ยงเป็นแถวดูนะคะ เขาก็ออกมาเรียงไม่ให้เลี้ยงแบบนี้ดูนะคะเลี้ยงเลี้ยงแถวไว้นะคะ <laughs> ไม่ได้ให้เลี้ยงแถวแบบนี้ให้ตั้ง
เอามาอะไรเยอะแยะ
พ่อ บอกให้ตั้งให้หน่อย
ทำไมเอามาเยอะแท้
<laughs> ก็ได้มาเพิ่มอีกสองห่วงนะคะ เพิ่มไม่รู้ไปคุยมาจากไหนอีกแล้วตอนไปไปห่วง ขากลับกลับมาสามค่ะ ดูนะคะเรียง
เย็บ
อันนี้เป็นนาตยาเรียงเองเลยนะคะ ไม่ได้ให้เรียงแบบนี้ให้เรียงตั้งตั้งตั้งแม่จะได้ทำความสะอาด
เย็บมา
ดูนะคะคุณพ่อจะให้ทำได้ไหม ตั้งกองเลยพ่อให้ตั้งกองเลย
ดูมา
พ่อก็ยกช่วยลูกด้วย วางวาง ยกช่วยด้วยเก่งเก็บให้หมดเลยนะ ตอนเช้ามาแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อย เดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดที่หนูอยู่กลางวันนะคะ ดูคุณพ่อจะใช้ได้ไหม <laughs> เก็บเก็บตั้งเก็บตั้งเนี่ยเอาตัวอื่นเอาเอาด้านนู้นน่ะพ่อ
เอาถุงใส่ถุง
ไม่ไม่ไปเอาด้านหลังอ่ะด้านหลังอ่ะ ไปไปเอาด้านหลังมาไปเอาด้านหลังมา เก็บมา เก็บมาเรียงก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเล่นกันใหม่นะคะ
มาแมนมาแมน
ไปเอายางรถเล็กมา ชอบมากเลยนะคะชอบมากเลยยางรถ
เออเก็บ
ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะ
ถุงอีก
วันนี้ดีหน่อยนะคะ
ถุง
วันนี้ดีหน่อย ไม่เอาตัวใหญ่มาถ้าเอาตัวใหญ่มาแม่หนักมากๆเลยเวลาเก็บ <laughs> ช่วยแม่นะวันนี้ช่วยแม่นะ แม่ยกไม่ไหวนะคะ ทุกเช้านะคะทุกเช้าทุกเย็นแม่ต้องมาเก็บเก็บตั้งไว้ให้เขานะคะเวลาทำความสะอาดนะคะ อันนี้เขาทำเองนะคะเก่งมากนาตยาเก่งมากวางวางลูกวาง
ไปลง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นนะคะเก่งค่ะนาตยาเก่งจังเลย <laughs> ดูความน่ารักของนาตยานะคะคุณพ่อจะพาเก็บยางรถนะคะ ให้เก็บไว้นะคะ เวลาขณะที่เขาเล่นนะคะให้เก็บมาทีละสองเลยพ่อ เอาตั้งสองเลย เล่นแล้วต้องรู้จักเก็บนะคะ ตั้งสูงขนาดนั้นเหรอพ่อวางใหม่วะ
สูง
วางใหม่วะตั้งสูงขนาดนั้นเหรอ
สูงอีก
เก่งจังเลยวางลง เก่งเก่งมากเก่งมากค่ะพอแล้วไม่พอหรอกเอาให้หมดเก็บให้หมดเลยเนี่ยหนูกระจายอยู่เนี่ย หนูต้องเก็บให้หมดนะคะ ส่วนคุณแม่ของเราก็รอย่าอย่างเดียวนะคะ เก็บให้หมดเลย เก่งมากเก่งมาก วางวางวางเก่งเก่งค่ะเก่งเก่งเก่ง เก็บให้หมดเลย เรามาลุ้นกันนะคะว่านาตยาจะเก็บหมดไหม <laughs> เดี๋ยวก็ค่อยให้เล่นตัวหนึ่งเดี๋ยวให้เล่นตัวหนึ่งเก็บให้หมดก่อนกลัวนะคะกลัวถ้าพ่อควานให้เก็บแบบนี้กลัวว่าจะไม่ได้เอาไปกอดนอนนะคะ คุณพ่อก็ได้ย้ายที่นอนให้ไปนอนตรงนู้นนะคะเพราะว่า
ถอยแก๊บ
นอนตรงนี้เวลาเช้ามา เขาเอาหัวดันตรงเสานะคะกลัวเสาล้ม เก็บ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  เก็บเร็วเก่ง เก่งมากเก่งมาก เก่งค่ะ เอาเหลือไว้ให้กอดสองห่วงนะพ่อเหลือไว้ให้กอดสองห่วงนะ เก่งมากนะคะ หลังจากที่เล่นกันกับคุณแม่วันนี้สนุกมากเลย <laughs> มีช่วงเวช่วงหนึ่งที่แม่วาสนาก็แอบเล่นเหมือนกันนะคะ เก่ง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  เก่งมาก พอยัง หมดยัง
สูงบน
เก่งมากเลย
สูงบนสูง
เก่ง
สูงบน สูง
อันนี้ไม่อยาก
วางนี่
ไม่อยากเก็บไว้
สูงบน สูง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 
เก
สูงสูง่สูง
ง
สูงวางลง วางลง สูง
วางตรงนี้ว่ะลูก เก่งมากนาตยาเก่งมากขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่หน่อยเร็ว
ถอนสายบัวถอนสายบัว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็
ถอนสายบัวเสียสวยสวยสวย
ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆเอฟ
จ้าด้วยดังดัง
ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ
จ้าด้วย
ที่เข้ามารอลุ้นนาตยาว่าจะเก็บห่วงหมดไหมคะนาตยาเก่งมากเลยค่ะเก็บห่วง
จ้าด้วย bye bye ยัง bye bye ยัง bye bye แม่แม่ก่อน
ให้คุณแม่ทำความสะอาดหมดเลย
bye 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 ดีๆสิลูก
บ๊ายบาย
bye bye
ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
bye bye
ครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นใส่ขาไงเต้นด้วย ใส่ขาด้วยใส่ขาเต้นด้วยเออเต้นด้วยเต้นด้วยใส่ขาใส่ขา เออเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วพ่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคะ
เดี๋ยว่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
จ้าเก่งมากจ้า
เพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของครอบครัวของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ